เฮ้อ จะติดต่อภาครัฐแต่ละทีมันยากจริงๆ เคยลองยื่นเอกสารไป ก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา หรือว่าเราทำผิดก็ไม่รู้ จะถามใครได้บ้างเนี่ย เฮ้อ ติดติดขัดขัดแบบนี้ มีใครพอจะช่วยได้บ้างไหม มีครับ สสว เข้าใจหัวอกคนทำธุรกิจ เลยจัดระบบส่งต่อเพื่อขอรับบริการภาครัฐมาให้ ระบบนี้จะช่วยให้คุณติดต่อและติดตาม ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานสนับสนุนผู้ประกอบการต่างๆ เพียงคลิกเข้า วัน ไอ ดี ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วล็อกอินด้วยบัญชี เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ของคุณ อ้อ ถ้าใครยังไม่มีต้องไปสมัคร เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ก่อน สมัครครั้งเดียวใช้ได้ตลอด เพียงเท่านี้ธุรกิจก็พร้อมโตราบรื่นไม่มีสะดุด เอส เอ็ม อี ติดปัญหาต้องการความช่วยเหลือคิดไม่ออก บอกเราได้เลย โตแบบไม่มีสะดุด ด้วยระบบส่งต่อเพื่อขอรับบริการภาครัฐจากสสว.